กระบะซิ่ง ติดป้ายทะเบียนเลขสวย เก้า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  เตะตาจนตำรวจทางหลวงต้องเรียกตรวจ ก่อนที่จะพบว่าเป็นป้ายทะเบียนปลอม ผู้ต้องหารับสารภาพซื้อป้ายทะเบียนปลอมมาในราคาถูก เพราะเห็นว่าเป็นเลขสวยและเป็นสิริมงคลค่ะ ตำรวจทางหลวงบุรีรัมย์เรียกตรวจรถกระบะแต่งซิ่ง นิสสันสีขาว ทะเบียนป้ายแดง มม้า เก้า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  กรุงเทพมหานคร บริเวณอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ ตรวจสอบทะเบียนหมายเลขดังกล่าว พบว่าเป็นทะเบียนปลอม โดยนายอนุรักษ์เจ้าของรถกระบะรับสารภาพว่าซื้อทะเบียนมาจาก เฟซบุ๊ก พร้อมกับเล่มทะเบียนป้ายแดง ในราคา สองพันห้าร้อย บาท เพราะเชื่อว่าเลข เก้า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  เป็นเลขสิริมงคล มีความหมายดี เป็นในว่าจะมีขุมทรัพย์เพิ่มพูน บารมีพร้อมพรั่ง เพราะตนเองมีอาชีพทำธุรกิจ โดยในระหว่างการจับกุม นายอนุรักษ์ได้ยื่นโทรศัพท์ให้ตำรวจคุยกับปลายสาย ซึ่งคาดว่าน่าจะมีผู้ใหญ่บางคน พยายามร้องขอให้ตำรวจปล่อยตัว แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ทำตาม นำตัวนายอนุรักษ์ส่งพนักงานสอบสวนสภ.ประโคนชัย อำเภอประโคนชัย เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายทันที